ทักษิณกับวินาทีส่งตัวลูกสาว ในงานแต่งที่ฮ่องกง ช่วงเวลาที่รอคอยมานาน สำหรับทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม ของประเทศไทย ที่ช่วงนี้คนไทยให้ความสนใจอีกครั้ง หลังจากที่มีการเคลื่อนไหวและปรากฏตัวให้เห็นผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง และในงานแต่งของอุ๊งอิ๊ง ลูกสาวคนเล็กที่จัดขึ้นในประเทศไทย ทักษิณไม่ได้มาร่วมงานด้วย ทำได้เพียงนั่งดูลูกสาวแต่งงานผ่านจอเท่านั้น และล่าสุดช่วงเวลาที่คนเป็นพ่อรอคอยก็มาถึง เมื่ออุ๊งอิ๊งเดินทางไปจัดงานแต่งที่ประเทศฮ่องกง โดยมีทักษิณมาร่วมพิธีด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส และได้ทำหน้าที่ส่งตัวเจ้าสาวให้เจ้าบ่าวด้วยตนเอง เพราะงานที่ประเทศไทยมีโอ๊คพานทองแท้ ลูกชายคนโต ที่ทำหน้าที่แทน เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ทักษิณรอคอย และตื่นเต้นดีใจอย่างมาก ไปชมคลิปกันเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากจาม ดอท คอม จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า